โอ้ยเมาจังเลย กินเห็ดแท้ๆทำไมมันเมา เมาแบบนี้เนี่ย ก้านกล้วย เป็นอะไรมาฮะ เมาเหมือนข้าหรือเปล่าเนี่ย ก้านกล้วยเฮ้ยก้านกล้วย เอ็งอยู่ไหนอะก้านกล้วย ก้านกล้วย เนะนั่นใครเนี่ย ดูคุ้นๆเฮ้ย หนูชบาแก้วนี่ อุ้ยมันอะไรกันเนี่ยเหมือนตึ๊บไปหมดแล้วก้านกล้วยหายไปแต่หนูชบาแก้วได้มานอนหลับปุ๋ยอยู่ตรงนี้หนูชบาแก้ว ทำไมมานอนอยู่ตรงนี้ล่ะตื่นเร็วตื่นได้แล้วตื่นเดี๋ยวนี้นะอ้าวทำไมไม่ตื่นล่ะหรือว่า หนูชบาแก้วตายแล้ว วันนี้เสนอตอนเหตุเกิดที่ชุมเสือ เจอรอยอะไรบ้างไหมวะอุ้ยอ้าย ตามหาไอ้ลูกช้างนั่นกันมาตั้งหลายวันแล้วนะเว้ย
เออเดี๋ยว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 ถ้าทางได้เรื่องแล้วล่ะกลิ่นคุ้นๆคลับคลายคลับคลาเป็นต้องใช่แน่ๆเลยล่ะเนี่ย อุ๊บอุ๊ยใช่นี่ไง ฮะ
เฮ้ยอันนี้มันขี้ช้างนี่หว่า
เหรอ อ้าวมันก็ใช่นะสิกองเล็กนิดเดียวมันต้องเป็นของลูกช้างแง่ๆเลย ยังชุ่มๆไม่แห้งดีเลยสดใหม่แบบนี้แสดงว่าเจ้าลูกช้างตัวนั้นคงอยู่ใกล้ๆแถวนี้แน่ๆเลยนะเนี่ยอ้อยอิง
ฮะเฮ้ย
อ้อยอิง แกลองดมดูบ้างไหม้
เออ โอ แหวะไม่เอาอ่ะแกโดนเป็นคนเดียวเถอะ
เถอะนะ
เอ อ
ลองดมดูสักครั้งลองแล้วจะติดใจ
อืม เฮ้ยบอกว่าไม่เอาไง
มานี่มาลองดมดูที่อ้อยอิงมามามานิดเดียวนะลองดมดูนะมาเนอะมาเนอะมาเนอะดมดูเนอะ
เฮ้ยไม่เอา ไม่เอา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 ดมคนเดียวเถอะไม่เอาเฮ้ย
นิดเดียว
เห็นไหมล่ะนายท่าน ก็บอกแล้วพอไอ้พวกนี้กลับมาอยากก็เคี่ยวได้ที่พอดี <laughs> ต่อจากนี้ก็แค่ใส่ส่วนผสมสุดท้ายหัวใจลูกช้าง
อืมอืม ข้าชักจะอดใจรอไม่ไหวแล้วน้ำยาคงหอมหวานซึมซาบไปทุกขุมขน สร้างพละกำลังให้กับข้า ทำให้ไม่เจ็บไม่แก่และไม่มีวันตาย อืม ถ้างานนี้สำเร็จ พวกเราจะได้คุมป่านี้ทั้งหมด <laughs>
<laughs>
อะไรกันเนี่ยใครมัดเราไว้อะ พวกแก พวกแกจะทำอะไรฉันอะ
อืมมันตื่นขึ้นมาแล้วจิ้มลิ้ม รีบจัดการเร็วเข้า
อย่านะปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะ โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกนะเจ็บแวบเดียวแล้วก็จะไม่รู้สึกอะไรอีกเลย
ทำยังไงดีอ่ะอุ้ยอ้าย ไอ้ลูกช้างอะมันอยู่ข้างในแต่มีสัตว์น่ากลัวน่ากลัวอยู่เต็มไปหมดอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิวะเราจะอยู่ให้เสือกินหรือไงล่ะรีบเผ่นเถอะเร็ว
เบาๆสิเดี๋ยวพวกมันได้ยินนะ
เออนะระวังสุดๆอยู่แล้วล่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยโล่งอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีกแล้วไอ้อุ้ยอ้าย
โดนที
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เงยเงย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
มีของแถมด้วยเหรอ
เฮ้ยเสียงอะไร มีใครวุ่นวายอยู่แถวนี้เนี่ยไอ้ขาวไอ้ดำไอ้อ้วกพวกเองออกไปดูสิอย่าให้ใครเข้ามาทำลายการปรุงยาเด็ดขาด
แกนะแกไอ้อุ้ยเอ้ยซุ่มซ่ามจนได้เรื่องทุกทีเลย
โธ่ ก็ไม่ได้ตั้งใจจะซุ่มซ่ามสักกันหน่อยทำไมต้องว่ากันด้วย
ไม่ต้องแก้ตัวรีบไปเข้าเถอะเดี๋ยวพวกนั้นตามมาได้ก็เสร็จหรอก
จะรีบไปไหนกันเหรอ
เฮ้ยอ้อยอิงระวังข้างหน้าระวัง
อะไรนะ ข้างหน้านะ
ระวังเฮ้ย
โอ้ย
บอกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้เจ็บจังเลย
โอ้ยโอ้ยฉันก็เจ็บเจ็บจังเลยโอ้ยตายแน่เลยคราว
ไม่ต้องพูดมากเงียบไปเลยเก๋
จัดการมันได้แล้ว
เจ้าข้านายท่าน เจ้าหนู ฉันให้แกเลือกสองทางอยากจะตายสบายๆไม่ต้องทรมานหรือว่าจะตายแบบเจ็บจี๊ดสุดๆนะว่ามา ฉันไม่เลือกอะไรทั้งนั้นอ่ะปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะนางแร้งบ้า โอ้ยตายแล้วเป็นเด็กเป็นเล็กพูดกับผู้ใหญ่แบบนี้ฟังไม่ค่อยลื่นหูเลยนะจ๊ะ
เฮ้ยจะวิ่งเข้ามาทำไมวะเนี่ย
แล้วแกล่ะตามมาทำไมกันเล่าระวังระวังเจ้าโอ้ย โอ้ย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 เจ็บโอ้ย
ฮะ